อ่าวันนี้เราจะพามาชมเอ่อ New Triton Plus นะครับ อันนี้อันนี้จะเป็นรุ่นเอ่อ Triton Plus ที่เป็น หก speed นะครับ ตัวนี้เกียร์จะเป็นเหมือนกับ New Fortune หรือเป็น Mu X นะครับ หรือเป็น Mu X ตัวล่าสุดก็จะใช้เกียร์ตัวเดียวกันหมดนะครับ คราวนี้เอ่ออาการที่มาเลยคือ เกียร์กระตุกนะครับ เวลาลงเกียร์ต่ำแล้วเกียร์กระตุกอ่าก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำงานที่ใช้งานมานานนะครับคันนี้วิ่งไปสามแสนสามหมื่นโลแล้วก็ อ่าอาการเริ่มมาเรื่อยๆจนจนอาการหนักแล้วทีนี้ ส่วนใหญ่เลยคืออาการที่เกิดขึ้นพวกนี้ถามว่าต่อให้เราเปลี่ยนน้ำมันดีอ่าแต่ครั้นี้เขา เปลี่ยนน้ำมันช้าไปนะครับ ไปเปลี่ยนที่แสนฝ่าอย่างที่ศูนย์เขาเขาเขาการันตีแต่จริงๆแล้วอ่ะมันควรจะเปลี่ยนตั้งแต่สามหมื่นโลละน้ำมันแรกเลยเนี่ยน้ำมันแรกเลยควรจะเปลี่ยนที่สามหมื่นโลนะในรถเดิม แต่ถ้ารถแต่งหน่อยเราสมมุติว่าออกมา remap เลยปุ๊บสองหมื่นโลคุณเปลี่ยนไปเลย คุณไม่ต้องมานั่งเสียดายค่าน้ำมันเกียร์นะครับ เพราะว่าในน้ำมันเกียร์เขาจะมีเศษเศษละอองเล็กๆอ่ะเล็กๆก็คือเขาเรียกว่าเศษการสึกหรอแรกนะครับ มามันก็เหมือนว่าเราต้อง run-in แล้วก็ เอาเศษน้ำมันพวกนั้นออกให้ให้มันไม่มาอยู่ในระบบ เพราะว่าเศษน้ำมันพวกนั้นอ่ะมันเข้ามาติดใน solenoid พวกนี้ครับ เพราะ solenoid พวกนี้เขาจะมีมีแม่เหล็กนะครับ อ่าเขาจะมีแม่เหล็กอยู่ข้างใน เขาจะสร้างเขาจะสร้างสนามแม่เหล็กอยู่ในนี้ เพื่อเพื่อให้ให้มีการดึงดึงแกนวาล์วหรือชักชักแกนวาล์วหลบออกมา เพื่อเปิดช่องน้ำมันนะครับ ทีนี้ปัญหาของเขาเลยคือพอมันมีสนามแม่เหล็กอยู่ในนี้ไอ้เศษเหล็กที่ที่ที่มาจากการสึกหรอของโลหะในในตัวเกียร์เนี่ยเขาก็จะมาอยู่ในนี้ เพราะว่าเขาจะต้องมีน้ำมันที่มันวิ่งผ่านเข้าออกด้วยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้น สองหมื่นโลแรกหรือสามหมื่นโลแรกควรจะต้องเปลี่ยนน้ำมันเลยนะครับ อย่ารอนะครับอ่ะอันนี้ก็ฟันฟันธงหรือสันนิษฐานเลยเกี่ยวกับชุด solenoid ชุด valve body พวกนี้ครับ ว่าว่ามันจะมีการเสียหายอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวจะลองล้างเช็คล้างแล้วทำความสะอาดดูก่อนว่าจะรอดไหมถ้าไม่รอดก็ต้องทำการสั่งเบิกนะครับ ก็อันนี้เอ่อโดยรวมแล้วเดี๋ยวต้องลองดูว่าถ้าถ้ามันมันไม่ไหวจริงๆก็ต้องสั่งเบิกนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวรอดูนะครับ แต่ว่าจะฟันธงเลยว่าเป็นที่ชุด solenoid แน่นอนเพราะว่าทำไปหลายคันแล้วนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวฝากด้วยผมช่างเต๋า TT Racing Gears ทีมงาน TT Racing Gears ยินดีดูแลครับผม นี่คือเศษเหล็ก
Performance by German Remixer.